การลงพื้นที่ของอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะ ได้ลงพื้นที่นะคะในการตรวจเยี่ยมสถานีขนส่งผู้โดยสารสุราษฎร์ธานี เสริมกำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะ พร้อมขับเคลื่อนมาตรการในการลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์ค่ะ วันที่ 12 เมษายน 2568 นะคะ ที่ศูนย์รับและส่งผู้โดยสารเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ตลาดเกษตร 2 จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายจิรุต วิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบกพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมการให้บริการ และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ภายใต้โครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน โดยมีนายจตุรงค์แก้วกสิขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ และรายงานความพร้อมในการดำเนินการต่างๆ เช่น การตรวจสารเสพติดผู้ขับขี่นะคะ รถโดยสารสาธารณะ โดยปปส.ภาค 8 การใช้เทคโนโลยี Facial Recognition นะคะ ตรวจจับใบหน้าผู้กระทำความผิด เพื่อจับกลุ่มและก็ป้องกันการก่ออาชญากรรมค่ะ
นอกจากนั้นอธิบดีกรมการขนส่งทางบกยังได้มอบของที่ระลึกและสิ่งของจำเป็นให้แก่ประชาชนที่มาใช้บริการณศูนย์รับและส่งผู้โดยสารเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและพนักงานขับรถขนส่งโดยสารสาธารณะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้อธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้เน้นย้ำกับทุกภาคส่วนให้ปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดเพื่อลดอุบัติเหตุในช่วงวันหยุดยาวควบคู่ไปกับการปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นมิตรและใส่ใจในทุกรายละเอียดพร้อมกล่าวขอบคุณและชื่นชมการประสานงานอย่างเข้มแข็งของเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกสังกัดในพื้นที่ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ค่ะ